ปราง กัญญ์ณรัณฉลองวันเกิดแฟนหนุ่มโต้งทูพีบอกได้คำเดียวทั้งหวานทั้งแซ่บค่ะคุณผู้ชม อย่างที่เราเคยรู้กันดีนะคะว่าสาวปรางเธอเองเนี่ยสวยหวานก็ได้แซ่บก็ได้ค่ะสองคนนี้เนี่ยเป็นคู่รักที่หลายๆคนนะคะต่างพากันอิจฉามากๆเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แฟนๆเนี่ยลุ้นมากๆเลยนะเมื่อไหร่จะลงเอยกันสักทีอะไรประมาณนี้นะนักแสดงสาวอย่างคุณปราง กัญญ์ณรัณหรือว่าเลดี้ปรางที่เธอเนี่ยโด่งดังจากบทแม่หญิงจันวาดในเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะแล้วก็แรปเปอร์หนุ่มอย่างคุณโต้งทูพีที่เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่จะเคยมีการเลิกรากันไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาสองคนก็กลับมา return กันอีกครั้งค่ะแถมดีกรีความหวานเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยก็ว่าได้นะเรียกได้ว่าหวานกว่าเดิมด้วยค่ะคุณปรางเนี่ยเคยได้มีการเล่าย้อนถึงเรื่องราวความสัมพันธ์กับนักร้องหนุ่มอย่างคุณโต้งทูพีด้วยนะคะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆโดยเฉพาะด่านครอบครัวที่เรียกได้ว่าฝ่ายชายเนี่ยต้องฝ่ากฎเหล็กของคุณแม่อีกด้วยนะคะเธอบอกว่าในชีวิตของเธอเนี่ยคุณโต้งทูพีเป็นแฟนคนแรกเลยเออแล้วก็เป็นแฟนคนเดียวด้วยแล้วก็มีแอบยิ้มมุมปากกุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่มเล็กน้อยนะถ้าถามว่ามีคนอื่นเข้ามาจีบไหมก็ต้องแน่นอนค่ะมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วระดับแม่หญิงจันวาดเนาะแต่ว่าคุณแม่ของคุณปรางเนี่ยเธอเป็นคนดุมากค่ะคุณผู้ชมถ้าทำอะไรที่แม่ไม่สบายใจเนี่ยเธอก็จะไม่ทำแล้วก็ไม่อยากมีนะซึ่งตอนนั้นเป็นแฟนกับหนุ่มโต้งทูพีก็อายุประมาณยี่สิบปีค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเธอก็ได้มีการเล่าถึงสาเหตุที่ตัดสินใจมีแฟนคนแรกตอนอายุยี่สิบด้วยนะว่าเธอบอกว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเป็นคนที่เชื่อฟังแม่มาโดยตลอดเลยไม่อยากให้แม่ไม่สบายใจนะก็แอบคิดนะว่าเออแม่ก็คงน่าจะเชื่อใจเราบ้างแหละเลยลองอยากจะมีความรักดูค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่คบมาได้สักสี่ปีเนี่ยเธอก็ยอมรับแหละว่าเออแบบคุยกันแบบมันก็โอเคแหละแต่ว่าไลฟ์สไตล์มันแตกต่างกันนะคะคุณโต้งเนี่ยเป็นคนใช้ชีวิตกลางคืนก็คือสี่ทุ่มก็คือออกจากบ้านเพิ่งออกจากบ้านทำงานแต่ว่าสี่ทุ่มของคุณปรางเนี่ยก็คือต้องกลับแล้วแหละเพราะว่าแม่ไม่กลับบ้านดึกแปดโมงเช้าก็ต้องตื่นไปทำงานนะคะเธอบอกว่าอยากจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะให้มากที่สุดเลยแหละแต่มันก็ลำบากอะนะคะหาเวลามาเจอกันมันก็ยากแล้วมันเป็นความเหนื่อยเลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวอะฉันอยากเจอนะเธอก็ทำงานดึกอะฉันก็ต้องทำงานแบบตอนเช้าอะมันเวลาไม่ตรงกันเลยตัดสินใจเบรกก่อนหยุดความสัมพันธ์ไปก่อนดีกว่าสองปีที่เลิกกันไปนะคะก็ยังไงอะไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลยคือหายไปจากวงวงจรชีวิตกันไปเลยนะแบบ ไม่รู้จักกันเลยอะเลิกติดต่อไปเลย แล้วเหมือนว่าจะมีช่วงหนึ่งค่ะ มีการกลับมาเคลียร์ใจกันแบบว่า เอ้ยทำไมอะอยู่ๆถึงเลิกกันไป คือแบบ เพราะอะไรหรอกลับมาเปิดใจคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เลยตัดสินใจอ่ะโอเคงั้นกลับมาเป็นเพื่อนกันเนาะก็เลยมีการคุยกันกลับมาคุยกันประมาณปีกว่าค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะมีการมาคบกันแบบเป็นแฟนอีกครั้งนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าหายากค่ะคู่แบบนี้เพราะว่าต่างคนก็ยังไงถ้าเป็นหัวงอกก็คงแบบว่าแยกย้ายกันไปเติบโตอะไรประมาณนี้นะวลีเด็ดอืมก็คงแยกย้ายกันไปแล้วก็คงจะมีแฟนใหม่กันไปแต่อยู่ๆค่ะเออคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะคะกลับมาเป็นคู่รักกันเหมือนเดิมค่ะสำหรับคู่ของคุณปราง กัญญ์ณรัณนะคะหรือว่าคุณเลดี้ปรางเนี่ยกับนักร้องหนุ่มอย่างคุณโต้งทูพีล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณหนุ่มโต้งนั่นเองนะคะด้านสาวปรางเนี่ยมีเหรอคะจะยอมให้แฟนอยู่โดดเดี่ยวเป็นไปไม่ได้ค่ะเธอเองเนี่ยก็มีการโพสต์คลิปน่ารักน่ารักพร้อมกับอวยพรวันเกิดให้หวานหวานเลยนะว่า เพราะเวลาเหล่านั้นฉันอยากเห็นเธอยิ้มเออ Happy birthday to my very best friend my love and my life แล้วก็แท็กคุณโต้ง ทูพี นะคะ You know I never want to stop making memories with you through go through good time and bad I love you and I love us อ่าหวานมากค่ะเธอไม่ได้มีการแบบว่าคิดแคปชั่นประมาณนี้เขียนแคปชั่นประมาณนี้นะให้กับแฟนหนุ่มแล้วทั้งคู่ค่ะก็ยังพากันไปดินเนอร์ฉลองวันเกิดสุดโรแมนติกด้วยมีเหรอคะจะพลาดแน่นอนค่ะต้องโรแมนติกอยู่แล้วเหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมานะคะและนอกจากความหวานของคุณปรางแล้วก็คุณโต้งแล้วเนี่ยก็ต้องยอมให้กับความสวยของคุณเลดี้ปรางเขานะคะเพราะว่างานวันเกิดปีนี้เนี่ยมาในลุคแบบ ยังไงดีอะแอบเซ็กซี่เบาๆด้วยชุดสีดำเสื้อสีดำนะแหวกอกด้วยสุดแซ่บไปเลยจ้ะแม่จ๋างานนี้ค่ะไม่พลาดนะคะทั้งสวยทั้งแซ่บยกให้คุณปรางเลยค่ะคู่นี้เนี่ยสวีทกันบ่อยมากโอ้โหอะไรก็แบบโอ๊ยโมเมนต์นี้คือแบบมันคงไม่เกิดขึ้นกับเราอะนะคุณผู้ชมน่ารักมากค่ะแฟนคลับคือฟินนะจ๊ะอยากฟังข่าวดีแล้วนะคะคุณโต้งคุณปรางค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม